สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ เจดำส่วนมาหาเอื้อยเสี่ยวพี่น้องเอ้ย อืม อยู่บ่เป็นพะไนหยังวะ โอ้อ้ายอ้ายแม่บักดำสิไปไสนะโห เจหนวดซื้อรถให้น้องชายพี่น้องสองหมื่นกว่าบาท มาส่วนมาหาแม่บักดำมาพอดีพอนางอยู่ใน อ่าเตาพี่น้องเอ้ยแคมสวนบักโมยายแปรเนาะได้สวนกระโพดยายแปร
ลงเองติช่าง
ยัง
มันจะได้หลายแห่งหลายหลายลงเอง
บ้าติ
จมยังได้เนี่ยบ่ จมห้าสิแตกยัง
สบายดีพี่น้องบ่จมให้ในแล้วเบิ่งดูผู้ มันแต่ยางติ่ง
ก็ดีแล้วเฮ้ยเอ็งจ้างเงินเอ็งจ้างพื้นมาให้โตลงโตหาเวียก ให้โตน มีเวียกเฮ็ด
อันอัน อันอันเจ๊ดำพะวาน ผูกพื้นเอาลายได้พะวาน
<laughs>
ลง
อิ๊ว
เอาแหละบอกผู้พื้นรับจะเฮ้ยจ้างก็จ้างหายเฮ้ย
อืม
ลงเองนะมันจังได้หลาย
อืม
ตามได้ก็ลงเอง
ฟังดูฟังดูอันเขาเว้าน่ะพี่น้องเอ้ย
เอามึงถามอีบวงดูมันสิบ่เอาหลายกว่าสั่ง เพราะน่ะมันเป็นคนจ้างตัดแหละ
อืม
อ้าวก็เป็นคนจ้างแก่อีก
<laughs> อิ
ทางเจ๊นะก็จ้างนะฮะ
๊ <laughs> รถเท่าใดเฮ้ยตัวจ้างนะ
บ่จ้างก็บ่ไปให้
เออก็ยังหึงแหล้ว จ้างก็จ้างก็จ้างอ้ายอ้ายเจ้าของ
เฮ้ยมันสิตกน้องได้อลูกหลาน
เฮ้ยเฮ้ยตาแล้วแล้วก็ค่าอันอันอันนั้นเลยเฮ้ยเอ้ย
นั่นแหละเบาะขอด ได้จักเตาได้จักสอบ
ไอ้ใส่มาลงแต่มื้อนั่นน่ะ
ได้จักสอบเตาหนึ่งนั่น
จักอันนี้นะฮะก็ได้สอบหนึ่ง
บ่ได้เตาหนึ่งหาใด
แล้วหาโซเวียต
อ๋ออืมอืมอืมแก่มาบ่ทันลงพอเถื่อบ่
อืม
แม่นบ่นี้
ลงมื้อนะคะสิมาหากันสิ
แม่นบ่นี้
อืม
หาว่าสิไปซีนอ้าวบ่คือบ่ไป
เอาลุงจ่อยทางได้นี่นะว่าใบมันหล่นไปแล้ว
ไปถามมันหมาดพอดีแล้วพันยาก
อืม
เดียวหาเอาอ่ะเออทาง
โอ้บ่เอากี้แหม่มาแล้วไปให้กูสอบเดียว กูก็สิมาจู่เทือนมาถิ่มแล้วแหละ
มาหากูโฉสอบเดียวกูสิ
เรียกว่าลูกผู
เออ ดูผู้พี่น้อง
กูก็สิมาแก่เอาพุ่นกูเมื่อคืนนี่เร็ว
เออ ดูความแห้ง
เมื่อไว้ดังให้งัวพี่
ความแห้งของเธอนะ หิวมือเดียว วันนี้ได้ไก่ทองมานั่งอุตส่าห์ว่าสิหลักมาจะ
บ่เฮ้ยเก็บแล้วนะประกาศน่ะ
จะมาสอกูหยัง
เก็บเลยได้บ่หลายช่าง
ถ้าบ่ได้ก็ปั้นเด้อกูละจิก็เอาเด้อ
<coughs> บ่เฮ้ยเกือบเกือบพ้นตกห้ามเอื้อยตัวบ่เฮ้ยเมื่อคืนนี่ใครยืนบ่แห้งเนาะ ข้าสาลันสิฮุบมานอนนี่แหละเนาะนี่ เด้อพี่น้องข้าแม่นมานอนนี่ก็ได้นี่บัดพ้นตกนะ
โอ้ยก็ได้เลยเฮ้ยนะเฮ้ย
เฮาว่าสบายกว่าอยู่พุ่นได้
เรียกเห็นเนาะ
เออเลี้ยวก็เห็นอลีพี่น้องอันนี้เรื่องจริง อันนี้เพิ่นฮักมากแน่นั่นนะยายแปน
มันอยู่ส่งๆอันนั้นเราบ่เห็นฮอดพี่สัง
เออ
อืม
ไผมาหลักหยังก็เห็นอันนี้เห็นได้
เลี้ยวไปมันเห็นบ่ได้
เห็นเบิดเขามาหลักเขาหยังน่ะไผพื้นไผ
เอาชื่อว่าเขาบ่เห็น
เออ
หัวมาทางนั้น เห็นว่ามัน
เออข้างพุ่นก็เห็น อันนี้ฮะ
ทั้งเย็นดีอีกเนาะเฮ้ยในนี่เนาะ
อืม
อานาพานัน ปันคนโลกมัน
อืม
เฮ้ย
ปวดออก
อะไรได้มาอยู่นี่ทั้งเย็นดี
เออ
เออ
นี่นะสะเวินสบายพี่น้องเอ้ยนี่เขามุงให้คักแน่นี่
ไหนกินดู
หญ้าแล้วก็เพื่อง
แหน่ให้กินอยู่เฮือนคือบ่กิน
บ่เฮ้ยหญ้าต้องต้องไปเอานะเฮ้ย
อะไรนะ
ข้างนะ เด้พี่น้องแม่น้องดำไปเอาน้ำเฮานะ อืม เด้ ไปเอานะคันน้องเฮานะนี่นะมานอนนี่ก็สบาย มันอยู่บนเช้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กว้างควงดี
ก็จังมือได้แล้วจะเลิกเก็บอีกเลย
น้ำเต่าน้ำเต่า
เพิ่นหักมักอยู่แบบนั้น
กินโลดน้ำเต่าอ่ะ
อยู่นี่รถ
เห็นมาได้เที่ยงไปกันเนาะ
ฮะ
ได้หน้าเพิ่นน่ะก็ได้
เออ เห็นบ่ในหน้าน่ะเฮือนแท้ๆใกล้ๆก็ลงไปปลุกตูบอยู่ลุ่ม <coughs>
เฮ้ยแต่มันคือบ่บ่นอนอยู่เที่ยงเจ้าผู้ชายมันจังเดียวเห็นเนาะเฮ้ย
พูดได้พี่น้องเตียงเจดำ
กึ่งมักอยู่ส่งอยู่เจไรก็ได้
กับเทียงแม่บักดำตัวเทิงนี่พี่น้องนี่พูนเทียงเจดำตัว แก้ม
คนบ่มักหมู่
ติดหวยพี่น้องพู
เฮ้ยบ่ให้เองลายเองสามอันนี้ก็เอาเด้อเฮ้ยมื้อนี้
ช่าง
นี่ได้นี่สามอัน
อยากได้หาละเอาเอาเป็นสอบหาละเอาหัน
<coughs> อิหยัง อิหยังฐานนะ
นี่เด้ฐานสามอันนี่น่ะนี่
อืม
เอาอะไรกันมันเละหมดนะลูก
เจดำคอสาม
พี่บ้าอะติ
เอามาลูก
ใครแต่มันยิ้มยีบพ้นนะพี่น้องมันบ่ได้แห้งบ่แม่นยามพ้นเนาะ คันมันแห้งก็โก้ย เพิ่นสิได้ฮุบมานี่อีหลียายแปรเมื่อคืนพี่น้อง มันผัดพอแยะแยะแชดแชดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้ย คันเป็นเฮาเด้อพี่น้องอันนี้ใจเฮาเฮามาอยู่พี่ละ เที่ยงน้องเที่ยงนุ่งก็อย่าแล้วมันสิมาอยู่เบิดปีมันนิสาด แม่นเขาสิได้มานอน
หมอ
แม่นเขาสิมานอนอยู่นี่เนาะขอด
หมอมาอยู่พันนั้นเพื่องเฮากองนั่นนี่เฮาก็หายเพิ่นอยู่ อย่ามันน่ะแม่บัดยามเมื่อกัน เห็นหัวเมียเฮาอ่ะ
สายเพื่อง
ให้เพิ่นไปเฮ็ดตุอยู่พุโน่นตอนนั้นน่ะ บัดมาดำไห้ดำหน้าก็พอได้เศร้า
อ๋อ อันเฮ็ดตูบให้เจ้าน่ะอยากให้ไปเฮ็ดตูบอยู่พุ่น
เออ
พอได้เช่าอยู่อยู่ดินเพิ่นเองแม่นบ่
เออ
นั่งนั่งนั่งว่าแนวใด
อู้ยเขาว่ายามดำหน้าก็สิยะยามเขามาละมื้อ
เพิ่นว่า คันข้าพ้นตกได้ซะ ติบขอกติบข้าวก็เปียกแหละ
การเช่าตัวเองนี่แหละเฮ้ย
เนาะ
เฮ็ดตู้เพิ่น ไปภายหนึ่งสองภายนั่นน่ะเพื่อมันก็บ่ได้หน่อยปานใดนั่นน่ะ
อืม
เอาว่าเอาน่ะแม่เอาว่าเพื่องน่ะ
อืม
มันยามมาเมื่อเฮาก็แอบเมีย
<coughs>
กันให้หัวเมียเนาะ
อืม
จังเองนี่แล้ว
ก็แม่นนั่นแหละมันเป็นของตัวเอง
เฮามาอยู่เฮิงแน่นี่กัน
น้องก็ให้เอาเพื่องไปจามเฮ็ดบ่เอาบ่เฮ็ด อยู่ในรถไถแล้วก็แนบไม้ใส่ผ้าตัง มุงนั่นน่ะเพิ่นมักแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเฮาสิมาอันปีหนึ่งปีเดียวเอ้ย
ว้ายหน้ามันก็เดดกูปีเนาะ
เฮายังสิมาเฮ็ดไร่ใส่นาอยู่ แต่ฝนตกบ่ได้เพิ่งเนาะ
อืม แล้วเฮ็ดถูกใส่เจ้าของยายแปรนะพี่น้องที่จริงนั่นของละมักแนวนั้นว่าซั่นซะอันนี้เว้าพื้นเอื้อยเจ้าของดอกจังเว้าผู้อื่นก็บ่ไปเว้าได้ อันนี้ก็น้องสาวเราเองค่ะเหล่ากวนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นอยู่อยู่เฮ้ย
เอานะแม่เครื่องจ่ามมันอะไม้อันแถวน่ะจ้ะ
เออ
ตัดมาเห็นรักเนี่ยนี่เนาะ
อืมนี่น่ะตัดเห็ดลักแบบนี้นี่ข้ามขึ้นนี่พี่น้องสี่เสาหกเสานะนครเนาะ นี่เฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่นี่ หกเสาแบบนี้ก็เทิบ ก็ได้อยู่แหละ
ไม่เห็น ยังไง
อืม มีปลาบ่นี่ขอด น่ะบ่เบี้ยบ่เบี้ย กุยแห้งบ่
โอ้ยจะมันคืนแล้วนะเฮ้ยนี่เองวะเนาะ
เออ กุยแห้ง โห
กว่าน่ะจะมันไปหา
มาบ่ทันที่ได้กินแหละ
จะมันไปหาตัวอันตัวครึ่งไปบ่ได้มา
มาจังหน่อยส่วนกูอยากเมื่อแล้วนี่นะ
อันน่ะจะมันไปหาเสามาแต่ใช้ลงเอา
<coughs> บ่ขอด ต้องคุณลงมาเก็บสวยเถอะเฮ้ย
โอ้ยหากลับมาแต่ซุ่มบ่
พี่อ้ายนะเพิ่นไปซุ่มอยู่ไส
ที่สว่าง
อู้เบื่อพ่อบ้านนี่เด้นี่นี่แล้วพ่อบักแท็กก็ได้ จังหน่อยซุ่ม
ย่านะเฮ้ยเมื่อไหร่จะลงมาเก็บใหม่เฮ้ย
จังหน่อยซุ่มจังหน่อยพ่อบ้านโทรนำจังหน่อยขึ้นเมือง เออ
เฮ้ย ย่านะเฮ้ยจะจะมาเก็บใหม่
ก็ยังสิเป็น
เพื่อกันย่ามเกี่ยวเข่า
เออ
เฮ้ย
อันนั้นอันปูทั้งนี้ก็ว่าเอาได้เนาะ จักที่ตาถึงได้โอ้ย จับมาย่ำคือเขียนนี่ซะ
ได้ยินอยู่เต็งว่าน่ะบ่ได้จังมาเก็บ
ย่ำดำหน้าอันย่ำเกี่ยวเข่าลูก
มันเว้าเฉย
อืม
น้อยก็ลูกน้อยเนาะ
อืม
ก็ผัดไปซุ่ม
อืมมีแต่ซุ่มกับซุ่ม
บ่ได้เต็งสิมาเก็บซอยเด้อเฮ้ยปะ
ถ้าจะลงมาเก็บแต่เช้าพวกไปซุ่มว่าพี่น้อง
เงินเดือนก็จะบาลายกว่าพี่น้องสามแสนหนึ่ง
เฮ้ยเราได้เงินเดือนแล้ว ได้
สามแสน
ได้จากเดือนเฮ้ย ได้จากเดือนแล้วพาแต่เป็นพ่อบ้านมานะ
ได้หลายเดือนแล้วเดือนละสามแสน
อ้าวตู้พอจะได้เดือนลายปานใดเฮ่
สามแสน อาสาม้แสนนะห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อคันไหลเงินหกสิบพันร้อยหนึ่ง
ย
เดือนละห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านบ้านพ่อบ้านเป็นพ่อบ้านบ้านนอกนะนี่พี่น้อง แต่ว่า
ตู้พอจะได้ลายปานใด
พอที่แท็กน่ะเพิ่นเฮ็ดนำพ่อบ้านบ่แม่นพ่อบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เงินเดือน แต่ว่าพวกคันแทกให้แทกหน้าน่ะได้อยู่ ได้เทื่อร้อยสองร้อย แบบไปแทกให้แทกหน้าเขาเจ้าซื้อให้ซื้อหน้าปั้นให้ปั้นหน้าเด้
อืมพวกนั่งบ่มีดอกจานบานถูกคือ
ได้อยู่แบบนั้น
เอาลงมาเมื่อนะก็ยังไหวเนาะ มาม่วงก็ยังไหวเนาะ
อืม
เฮ้ยต่อยมึงกินสมนะเฮ้ย
ขนาดนั้น
มันตกบ่
เพลงก็ติดใจ
แล้วใส่
เอาเอ็งว่ามื้อไหนเอ็งเห็นแม่เจ๋กูลงนะฮะ
บ่เห็นนะมักม่วงนะใส่เด้
เอามาม่วงนี่
นั่นเนาะเอ้ยมันอยู่เทิงพู้
มาลูกมา ไกลไกล
ให้มาติดป้ายอิหยังอันนี้นะ
ไกลมันจะตกขนองนะ
โอ้
บ่มันจะตกขนอง
พี่น้องเอ้ย หาสิลงมาแต่เช้าก่อน
แข่งมา
เธอแก่มาสี่โหลดบ่นี่คอร์ด สีรถไทยพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบและ
ตาดิมามาอยู่กันแม่
และเธอลงแล้วพุ่นแหละ
แม่นั่น
พอดีกับฐานเฮาเบิด
ดำอันมาดำหน้าจะสีดังมัน
เออก็นั่นแล้วยังวะ
บ่ บ่ บ่ดังยังก็ดังได้เย็น
ดังยังก็ดังได้
งามนั่นพูดมันสอก งามนี่นะเอามือดังเอาบ่ เออ
เฮียบ่เฮ้ย ถ้าบ่มีกระสอบแล้วไปเอาเด้อบ่จกนะ เด็กมีอยู่สอบเวียดนะ ถ้าบ่มีเองก็สิซื้อให้ดอก ยินบ่ ยินบ่เว้านะ มีอยู่บ่ ยายแปรไปใส่เนาะ
ได้ยินเสียงบ่บ่ดัง
บ่ เด้พี่น้อง
บ่ได้กะบ่บ่
เห็นตารางตู่เพิ่นฮะ
บอกมาแล้วเขาเงียบเลย
อันนี้เราเห็นตารางตู่เพิ่น
เรียกกันกับไผเนาะ
ว่ามันพิษกับผัวอีกบ่
เอาเฮ็ดครัวอีกได้
โอ้ยยันพิษกับผัวหาแล้ว บักหม่ำมันก็ไปโรงเรียนแหละเฮ้ย ตายหัวเชียงไข่คือบ่ฮดไว้เนี่ยมันสิตายเลยนี่ อืม
เอานอนเป
นอนเปผู้ดีกว่า
เอาแหละลูกจ่อยคือบ่เห็นลบบ่เฮ้ยอันนี้
โอ้ยคันลบมันก็สบายเลยแหละนี่
นั่งมากะอันนั้นอยู่ได้
ลงกับบ่แรงบ่อื่นจังสิได้อัดฮะ เพิ่นสิเก็บเบิด
อืมยังบ่ทันอาดง่ายบ่เฮ้ย
บ่ ลงมื้อไหนนะมื้ออื่นเช้าจำได้มาจิ
อืมอันนี้เป็นกำลังลงแล้วแหละแต่บ่ทันปิดพี่น้องเอ้ย
อ่าชื่อว่าอยู่นี่แหละบ่ต้องเก็บดอก
ได้หลายเตาเติบอยู่ดอก
ยาวเก็บยามใดก็ได้มอง
ไผไผขอดแม่นบ่ไผน่ะ
ไป
เตียดๆอยู่น่ะ เต็งว่าไฟนะเฮ้ย อันน่ะมาหดแม่
คือสิใจฮ้อนแท้
ไผบ่อันน่ะก็ ขวาด
โอ
ไผบ่เห้มาะ
ยลงมาตั้งแต่ ลงมาอัน ลงแต่มื้อใด
ผู้น่ะเขายังควรเตียดๆอยู่
เอาไปถึงน้องๆเฒ่าเด้อเฒ่าห้าเด้อ
เออ
ก็ มาเก็บเป้นั่นเอง โอ้ยฉันมอสินอนสบายเว้ย
เจ้หนวดมือหาสุเตงแต่เช้าบ่ได้เฮ้ย มาเว้าตะคุยตะง่ายอยู่แถวหมู่น่ะ เว้าเพลงเธอนั่นแหละ
ไหน
เจหนวด เอาพื้นเจหนวด
เฮ้ย ปีนี้นะฉันนั่งสินอนสะเวินเทียงนางน่ะ
อืม เสือส่งไผเด้อันนี้เด้โอ้
เสือลงจ้อย
กูสิวีลงน้องน้ำก่อนเสือบ่สักนี่
โดยเธอก็นอนสะเวินเลยปีนี้เนาะ
กินน้ำสางใส่คืองามแท้น่ะ
สั่งบุ้ง
ถางบุง
ปาดทิ้งจะมางามแต่เฮ้ย
<coughs> ผัวเสียวตักมาให้
โห ดูพี่น้องเอ้ยเขาน่ะน้ำสางเขาก็มีเสี่ยวตักให้กินได้ เสี่ยวบัดสิผัวเสี่ยวพู้นบ่แม่นธรรมดา
ผัวเสียว
อัน
ผัวเสียวมาตักแล้วมันเลือกกับปุ้ยเพิ่น
อืม ยกมาด้วยหัวมือน่ะ
ได้ได้ยินว่าบ่
<laughs>
ได้ยินว่าผัวเสียน่ะสิไปแก้พื้น อันผู้ไปตัดพื้นน่ะเว้ามือไปตะกี้นั่น
บักมุมถาทะละว่าซั่น
เออ
ถาเสี่ยวแม่บักคอดบ่เห็นจักเทื่อจนค่ำจนมืด
เมื่อละกา เอาอะไรคือบาละคือบ่ไปอันน่ะ
อืม
โอ้ยน้ำมันดอกกระเบิด
โอ้ย
มือที่สองอีก มุมเอ้ยมึงก็เข้าใจตาได้มาแล้วนะกูว่า โอ้ยเออเออจะไปสิมาแก่นี่ก็ได้
อืม
อืมคันผู้แก่มานะบ่ได้ยากได้ตัดนะ
มุม มุมอันมือแก่มากูเลยก็มุม โอ้ย ทานแล้วยังไงแก่ มันก็ได้
โตบ่ให้โตกินข้าวกับหยัง
กับไข่หมูแดง
คือได้เฮ้ย
มาไปเอาส่งอันอัน พักอัน นี่นะไปเอาส่งอัน ยานางนี่
ตื่นมาน่ะไปใหญ่ไข่หมดแหละ
ตั้งแต่บ้านนี่ไปเนี่ยแต่บ้านนี่
ได้อยู่
ได้อยู่
น่ะ
ไปนี่เอาหาจะแตะยังนะส่งจะนาง
ไป จงไว้อยู่เอกเต็งกินอยู่สิขึ้นไปกินนำ
จากมันเบิดแล้วบ่ฮะ
โอ้ย
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วเนาะ
ไปหมอดก่อนไพ่ดดอะนะมันสิลาม
มันสิลามมันจะมันสิลามอยู่บ่
มันปิว อุ้ยลมทึนๆไปหมอดโลด
โอ้ย
ไปพี่น้องพ่อกันกินหนาพี่น้องเอ้ย โตคือบ่เก็บมันแล้วโลด ห้ากับสิบเอ็ดโมง ยังจะยังเกาว่าจักสอบ
ยังลายอยู่ได้
ของมันบ่ทันละหมอดพื้นพื้นก็ได้ ยังควรติเตียดอยู่
เป็นไง
บ่ทันอยากอันนั้นปานใด
เป็นไง
เจ้าหน่อยพาเก็บใส่กระสอบแล้วพาสิลูกผะผะมึงดูหั่นน่ะพี่น้อง
เป็นไง
ยังควรติเตียดอยู่แต่พื้นมันน่ะ
นั่งอยู่เดือนหนึ่ง การสอน
โพนโอ้ยเตงนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะชอบให้เองนะเฮ้ยสามรถนะ
ได้บ่หามื้อ
ลงมาสิมาเอา
มันคือสิสนุกสนานแต่ก็จับในพยาง
อยากได้กระจามาเองหรอวะ
อ้าวก็ผู้จับแล้วก็จับให้เลยก็
โอ้ยนะโปกอดลงมาหัวเต้าหายนะมาอัดกระปากนะมันนะ แก้วไฟ โอ้ยจะไม่มึงใหญ่มือเปื้อนคักเนาะ
อืม อืม เฮ้ยโตคือบ่เจ้าค่ายนะบักโพดตัวน่ะเฮ้ย อีดำว่า เอฟ ซี ก็บ่อยากซื้อบ่
เฮ้ยโอ้ยเอฟซีก็บ่จะช่วยแม่ประคองนะบ่เนาะ
โอ้ย ปักถั่วนะเอ้ยนะ
เป็นแล้ว ของเต็งน่ะได้กินอยู่มื้อเช้าเองก็ไปขายได้ได้ขายเจ็ดมัด